เป็นร้านอาหาร finedining สไตล์ฝรั่งเศสนะครับที่ได้มิชลิน 2 ดาวนะครับผม แล้วดูวิวนะครับหรูมาก
กองนี้200,000ถึง300,000ใช่ไหมครับก็คือผม
ไป ทุกจานก็คือทรัฟเฟิลโรยอยู่ข้างหน้าตลอดนะฮะ กินแล้วอารมณ์ดี สวัสดีครับนั่นนะครับจากรายการตัวแตกนะครับผมเป็นไงวันนี้เราใส่ชุดสูท เข้าไหมนี่เหมาะอยู่เนาะนะครับเพราะว่าวันนี้เราจะมากินอาหารที่เรียกได้ว่าเป็นมื้อที่แบบหรูที่สุดที่นัทเคยกินมาเลยนะครับแล้วราคาต่อหัวเนี่ยคือแพงมากเป็นหมื่นเลยนะตอนนี้นัทก็อยู่ในโรงแรม Mandarin Oriental นะครับผมจริงๆแล้วถ้าเคยอยากดูรีวิวโรงแรมเนี้ยดูได้ที่ลิงก์ตรงนี้นะซึ่งโรงแรมที่อยู่แห่งนี้นะครับเป็นโรงแรมแห่งแรกในประเทศไทยนะครับจริงๆเห็นนัทมาที่ mandarin อ่ะไม่ได้มาเที่ยวโรงแรมนะเรามากินร้านอาหารชื่อว่าเลอนอมังดีนะครับผมไม่รู้อ่านออกเสียงถูกหรือเปล่าน่าจะถูกนะเป็นร้านอาหาร finedining สไตล์ฝรั่งเศสนะครับที่ได้มิชลิน 2 ดาวนะครับผมร้านที่ได้มิชลิน 2 ดาวเนี่ยถือว่า rare มากเลยนะถ้าลองดูในประเทศไทยร้านที่นัทกินมาถ่ายคลิปมาเราไม่เคยทำรีวิวมิชลิน 2 ดาวเลยเพราะว่ามิชลิน 2 ดาวเนี่ยมีแค่ 5 ร้านในประเทศไทย rare ไหมประเทศไทยมีแบบเป็นหมื่นๆแสนๆล้านๆอ่ะแต่ว่ามีแค่ 5 ร้านที่ได้ 2 ดาวแล้วก็ร้านที่ได้ 2 ดาวก็คือร้านเลอนอมังดีนั่นเองนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูร้านอาหารกันเลยนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงตื่นเต้นมากวันนี้เขาบอกก่อนว่าคลิปนี้เราจะเสียงดังไม่ได้เพราะว่าข้างในมีแต่คนดังเซเลบทั้งนั้นเลยถ้าเกิดเราแบบโอ้โห อร่อยเขาคงมองกันทั้งร้านนะครับวันนี้จะรีวิวแบบสำรวมนะฮะโดยการใช้ facial expression ในการรีวิวนะครับ นี่นะครับได้มิชลิน 2 ดาว คนไทยตื่นเต้นไหม
อยากกินแล้วเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม หรูมาก แค่นั่งดูวิวก็ฟินแล้ว แค่นั่งก็รู้สึกถึงความหรูหราแล้วอะแล้วดูวิวนะครับเมื่อก่อนเนี่ยนักเรียนที่โรงเรียนนี้ Assumption College จริงๆเพิ่งจบมาประมาณ2ปีตอนนี้อายุ20เท่าไหร่หรอ20
นี่คือจบมหาลัยปอโทใช่ปะ
โอ้โห ตะกี้แค่เดินมากลิ่นก็โชยโชยมาที่จมูกแล้วอะนี่คอร์สที่เรากินวันนี้จะเป็น White Truffle นะครับ
ตัวนี้นะครับจะเป็น White Truffle นะครับจากอัลบานะครับอัลบาเนี่ยก็จะอยู่ทางตอนใต้นะครับของอิตาลีนะครับเขตของอัลบาเนี่ยจะเป็นเขตที่มีความ famous มากนะครับโดยเฉพาะ White Truffle ครับแล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าของ White Truffle นะครับผม
คือผมได้ยินมาว่า White Truffle เนี่ยกิโลละแบบ 2-3 แสนเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับผม
อย่างกล่องนี้แบบมูลค่าเท่าไหร่
กล่องนี้ผมคิดว่ามูลค่าน่าจะประมาณ200,000ถึง300,000ใช่ไหมครับก็คือผม ครับ
ไป เราเอากลับบ้านแล้วไปขาย มันต่างจาก black truffle เลยอะกลิ่น
ครับเพราะว่า
white มันจะแรงกว่า black ด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับกลิ่นค่อนข้างหอมครับคือถ้าเนี่ยวางไว้ตรงเนี้ยสักประมาณ10นาทีนะครับกลิ่นจะหอมทั่วห้องเลยครับใช่ครับ
คือนั่งตอนนี้กลิ่นมันแค่แบบ เคลิ้มเคลิ้มเมนูที่นักกินวันนี้มีทั้งหมด 5 คอร์สนะครับ
ขออนุญาตนะครับ
ครับคำแรกนี้นะครับเป็นพาร์เมซานแครกเกอร์ข้างในเป็นวอลนัทครีม นะครับ มันแบบแครกเกอร์ที่มีความหอมชีสคานาเป้ที่เนี่ยเขาจะเสิร์ฟทั้งหมด 3-4 ตัวนะครับ เป็นการเรียกน้ำย่อยก่อนที่จะเข้าอาหารจริงๆ
หลังจากคานาเป้ตัวแรกเสร็จแล้วครับผมยังมีเป็นชุดคานาเป้ selection มาให้ทานอีกนะครับผมถ้าทานด้านบนเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะกลับมาเปิดกล่องให้ครับมีอีก2ตัวแอบซ่อนอ้ยู่ด้านล่างครับ
โอ คือมีลูกเล่นน่ะ
ต้อง
เปิดไม่ได้เลยใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่ครับมีกลไกอยู่ครับผมถ้าผู้อื่นเปิดไม่ได้ต้องพนักงานอย่างเดียว
จริงๆอ่ะถ้าเราไม่อยู่ในร้านอาหารอันเนี้ยเราจะเข้าปากเลย เราต้องแบบว่ากินแบบผู้ดีเนาะ หอยสดสดมาก อร่อย มาต่อ
เอ้ยเอ้ย เขาให้คนละอันพี่
อ่ะ
อันนั้น สุดยอด
เขามาเปิดกล่องแล้วนะครับ มันเปิดยังไงผมให้ผมลองเปิดก่อนไหม
สแกนลอง
ต้องสแกนนิ้วเหรออ่ะ
เปิดก่อนได้จริงๆมันมีเทคนิคอยู่ครับผม
โอ้
อร่อยออกหน้าของจริงทุกคนไม่ต้องตกใจถ้าไม่มีคำอธิบายอ่ะดูหน้าอย่างเดียวพอ
Thank you ไฮโซ
อือหือ
เราเพิ่งสังเกตว่าห้องอาหารที่เนี่ยมี2วิวนะครับวิวแรกเป็นวิวเมืองด้านขวา แล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยา สวัสดีคร
สวัสดีคัรับนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ห้องอาหารนอมังดีนะครับสำหรับเมนูวันนี้นะครับเป็น
บ
Alba White Truffle นะครับเชฟรังสรรค์เป็น 5 คอร์สด้วยกันนะครับจากเชฟอาโนดูนางซอเทียนะครับ
เล่าถึงเชฟหนึ่งได้ไหมครับแบบเป็นมายังไงทำมาที่นี่กี่ปีแล้วแบบจากไหนอะไรเงี้ยครับ
ยินดี ครับผมเชฟอาโนมาจากฝรั่งเศสเมืองซาวัวเชฟมาอยู่กับเรา 3 ปี 4 ปี แล้วพอปีที่ 5 ก็ได้มิชลินสตาร์2ดาวนะครับผมแล้วก็อยู่ในห้องอาหารฝรั่งเศสนะครับ
ที่นี่เป็นห้องอาหารฝรั่งเศสที่แรกในไทยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็น finedining ที่แรกด้วยในไทยนะครับผม เราจะเสิร์ฟเป็นคอร์สนะครับ จะเสิร์ฟไปเรื่อยๆนะครับ พอหมดแล้วเราค่อยเสิร์ฟต่อไป
เป็นไงแค่ฟัง story ก็ขนลุกแล้ว นี่ดูรถเข็นนี้ชอบมากเลย อันนี้เป็นแบบ Station Bread Basket ขนมปังที่นี่จะมีทั้งหมดกี่แบบครับ
มีทั้งหมด4แบบครับตัวแรกนะครับตัวนี้จะเป็น brioche นะครับผมตัวนี้เป็น sourdough classic French baguette แล้วก็เป็น foie gras ครับผมแล้วก็แนะนำตัวนี้เป็นตัว signature ของห้องอาหารนะครับตัวนี้อร่อยมากคล้ายกับครัวซองครับ
ครับ
อยากทานเป็นตัวไหนดีครับผม
จริงๆก็
ถูกตัวนะครับ
ทุกตัว เอา brioche ก่อนแล้วกัน เป็น signature ที่นี่ใช่ไหมฮะ
ได้ ครับ ตัวนี้จะเสิร์ฟคู่กับโปเต้ปาเต้ครับเป็นเนยจากฝรั่งเศสนะครับ
มา นี่ โอ้ นี่ไส้ข้างใน ไม่ต้องมีท็อปปิ้งไม่ต้องมีเนยไม่ต้องมีแยมอะไรเงี้ยอร่อยด้วยตัวของมันเองกรอบนอกแล้วนุ่มในแล้วแบบ texture คือแบบ อร่อยมากชอบที่แบบเขามีเกลือตรงนี้ด้วยอ่ะคือมันจะหอมเนยแล้วก็เค็มเดี๋ยวลองเนยหน่อย อันนี้ unsalted นะครับ
This is the deep fried croquette ครับ Inside you
มีความหอมมากขึ้นแค่ขนมปังก็ปิดคลิปได้แล้วอะจริงๆ
คุณผู้ชมสังเกตนะครับ ถ้าร้านไหนอร่อยมากๆอ่ะจะแบบอื้อเยอะๆ แล้วก็ออกหน้า เห็นไหม
ตัวนี้นะครับเป็นเหมือนโดนัททอดนะครับ ด้านในจะมีเป็น Burgundy snail เสิร์ฟคู่กับ red wine แล้วก็ mushroom
อุ้ยร้อนอ่ะ
ระวังนะ
ข้างในเป็นแบบหอยทากกับ red wine sauce นะครับ
ไม่เคยกินอ่ะ
ไม่เคยกินหอยทากเหรอ
หอยทาก
หอยทากเป็นอาหารที่ค่อนข้างนิยมมากในฝรั่งเศส
หอยทากบ้านผมเยอะนะ
ใช่เหรอ
ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเวลาฝนตกอ่ะ
ที่ไหนนะบ้านอยู่ไหนนะ
ทุ่งคุ
ทุ่งคุ
เวลาฝนตกอ่ะตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
กินได้เปล่า
เออมันแล้วแต่ไอ้นี่เปล่า
ร้อนมากแต่อร่อย White Truffle นะฮะแผ่นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย Yummy หอมมากดูแผ่น white truffle ดิ
หัวใหญ่มาก
ใหญ่เนาะ หอม ละมุน เดี๋ยวคลุกเข้าด้วยกัน ในชามมันเป็นพวกแบบ ผักพืชเมืองหนาว เป็นการกินผักที่อร่อยมากๆซอสเข้มข้นเพิ่มความหอมความอร่อยด้วยทรัฟเฟิล
ต่างจาก black truffle ไหมพี่
ต่างกลิ่นอ่ะมันจะไม่เท่า white
อืม
เราชอบนี่มากเลยเป็นแป้งแบบหนึ่งที่อยู่ในเส้นพาสต้าเป็นพาสต้ามันจะมีสปาเกตตี้เฟตตูชินี่ angel hair เนี่ยก็จะเป็นกินอคี
อ่า
ครับ ชามนี้นะครับมันจะเป็นเนื้อลูกวัวนะครับที่ทำมาจากส่วนหัวนะฮะในหัวของลูกวัวมันก็จะมีเนื้อหลายส่วนเขาก็เลยมาเอาหลายๆส่วนเนี่ยมาสับๆไปชิ้นเล็กๆแล้วก็มาทำเป็นชามนี้นะครับนี่นะครับสังเกตได้ว่าแบบเนื้อมันจะเป็นแบบชิ้นหั่นเต๋าเล็กๆแล้วก็โรยทรัฟเฟิลหอมๆ เนื้อลูกวัวมีความหอมเนื้อแล้วก็นุ่มมากๆเลยแล้วตัวทรัฟเฟิลก็คือหอมสุดๆมีเขามีเสิร์ฟ spinach มาด้วยนะครับ ชอบอันนี้มากกว่าแรกอีกอะหมดแล้ว หนักขึ้น จานถัดมาจะเป็น monkfish เป็นปลาประเภทหนึ่งนะครับ ทุกจานก็คือทรัฟเฟิลโรยอยู่ข้างหน้าตลอดนะฮะ ปลาหวานเนื้อแน่น เนื้อเด้งนะครับ ซอสดีอ่ะ ต้องกิน pairing กับไวน์ มันทำให้ไวน์อร่อยขึ้นด้วยอ่ะ คือทรัฟเฟิลมีทั้งหมด 2 ชนิด มันจะมี white truffle แล้วก็ black truffle นะครับ พูดง่ายๆถ้าเกิดว่าเป็นเห็ดหูหนูบ้านเราอ่ะ 1 กิโลนะ กิโลละประมาณ 50-60 บาท ถ้าเกิดว่าเป็น black truffle อ่ะ กิโลละ 100,000 บาท แต่ถ้าเป็น white truffle 1 กิโล 300,000 บาทนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับเห็ดหูหนูบ้านเรากับเห็ด white truffle ก็ห่างกันประมาณนั้น 5,000-6,000 เท่าอ่ะ รู้ไหมว่าทำไมมันถึง rare
เออทำไมมันแพงขนาดนั้นนะ
คือถ้าเกิดว่าเรากินทรัฟเฟิลปกติแล้วมันจะมี black กับ white ใช่ป่ะ ถ้าเป็น black อ่ะเราสามารถกินได้ตลอดทั้งปี ราคามันก็จะแบบไม่สวิงมาก เราเคยได้ยินว่ามันจะมีแบบ winter summer ใช่ไหม
อืมอืม
ถ้า summer อ่ะมันก็จะเป็นช่วงแบบฤดูร้อนของบ้านเขา แต่ถ้าเกิดว่าเป็น winter อ่ะราคามันก็จะแพงขึ้นมานิดนึงของสำหรับ black truffle นะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น white เนี่ยช่วงที่แพงที่สุดอ่ะก็คือช่วงเดือน 11 เดือน 12 นี้ ก็คือมันเป็นช่วงที่ตัว Mandarin Oriental ครับเขาเอามาทำเป็นอาหารนะฮะคอร์สมันก็เลยแพงนะครับ อย่างคอร์สที่เรากินเนี่ยมันชื่อว่า Alba White Truffle ใช่ไหมครับ ก็คือ White Truffle ที่เราได้มาเนี่ยมาจากเขตของ Alba ซึ่งเป็นแบบแหล่งเพาะ White Truffle ชั้นดีเลยนะครับผม ซึ่งมันก็ยังไม่ได้ตอบว่าทำไม White Truffle ถึงแพงถูกไหมต้องเริ่มก่อนว่า Truffle มันโตมาจากใต้ดินตามรากไม้ต่างๆนะฮะ
เออ
ทีเนี้ยการที่เราให้คนไปเดินหา Truffle มันยากมากๆ เพราะว่าคนเราก็คือกลิ่นมันแบบไม่ได้ดีเท่าอ่ะเขาก็เลยใช้หมูในการหานะครับพอเราใช้หมูขุดคุ้ยเนี่ยหมูมันแบบทำลายทรัฟเฟิลหรือบางทีมันก็กินทรัฟเฟิลเองอ่ะนึกออกปะ
เออ
ทำให้ทรัฟเฟิลที่เราหามามันหนึ่งคือมันเสียสองคือหมูก็กินอีก เขาก็เลยเปลี่ยนเป็นใช้สุนัขนะครับแต่ว่าการที่ใช้สุนัขเนี่ยมันก็ดีขึ้นแต่ว่าด้วยความที่ป่ามันใหญ่ใช่ไหมมันก็ใช้หากันเป็นวันๆอ่ะมันก็เลยแพงนะครับทีนี้เหตุผลต่อมา ไม่บอกเดี๋ยวเราบอกเขาต่อไปนะครับ
อยากรู้ต้องดู
อยากรู้ต้องรอดูติดตามนะฮะ จานนี้นะครับเป็น Free Range Chicken เป็นไก่ที่เลี้ยงแบบโดยธรรมชาตินะครับไม่อยู่ในกรงนะฮะมันก็จะมีความ happy กว่าเวลาเรากินเนื้อไก่ที่ happy อ่ะมันก็จะอร่อยกว่าไก่ที่แบบมีความเครียด หั่นดูก็รู้แล้วว่ามีความ tender นี่ เนื้อไก่ไม่ธรรมดาพี่ไก่มันเนื้อนุ่มอ่ะ ดูเนื้อมันดิมันแน่นแล้วมันก็นุ่มอ่ะ เนาะ แล้วอันเนี้ยเป็นส่วนอกด้วยนะครับซึ่งปกติแล้วถ้าเกิดเรากินอกไก่อ่ะมันจะแห้งแต่อันเนี้ย
อืม
ฉ่ำไม่แห้ง นุ่มแน่นไม่แห้งฉ่ำ
กินแล้วอารมณ์ดีเหมือนไก่
กินแล้วอารมณ์ดีนะครับกินไก่
ป้อนหรือเปล่า
นะครับ
อืม เข้าใจที่พี่บอกอะ
<laughs>
เป็นเหมือนแบบ อกไก่เหมือน ถ้าเป็นเนื้อเป็นมีเดียมแรที่มันจะแบบนิ่มๆตรงกลาง
นี่จากใจคนไม่กินหมูนะฮะ
ต้องลองต้องลองอันนี้ดีเลยไก่ดี
ดี ก็คือปิดท้ายด้วย dessert wine เป็นไวน์จาก นิวซีแลนด์ มันจะมีความแบบความหวานๆนะเป็นไวน์ที่กินคู่กับของหวาน
จานนี้นะครับจะเป็น Floating Islands นะครับผมด้านล่างจะเป็นเนี่ย white chocolate sauce นะครับผมด้านในนะครับจะมี hazelnut ครับมี truffle ไอศครีมอยู่ด้านใน ตัวข้างนอกนะครับสีขาวจะเป็น meringue top ด้วย truffle นะครับกับเป็น hazelnut สดนะครับผม
อืม
Finish like the truffle money
โอเค
is white truffle, hazelnut, and white chocolate sauce.
โอเค thank you
Enjoy it.
thank you นี่
นั่นไงเห็นทรัฟเฟิลด้วย
จานนี้จะต้องถ่าย ขอถ่าย story หน่อย
สายโซเชียลแต่อันนี้น่ากินจริง
ละมุนอะทุกอย่างเข้ากัน มาก
กลิ่นทรัฟเฟิลแรงไหม
ๆได้กลิ่นปะ
ได้กลิ่นนะ แต่ผมว่าสิ่งหนึ่งที่คนกลัวแบบไม่ค่อยชอบกินทรัฟเฟิลเพราะว่ากลิ่นมันแรงเนี่ยแหละ
มันแรงแต่ว่าแรงแบบมีเอกลักษณ์แรงแบบหอมอะ
ถ้าคนชอบก็ชอบไปเลย
ใช่ใช่ถ้าคนชอบก็ชอบเลยถ้าคนที่แบบไม่ชอบกลิ่นอาจจะแบบไม่ชอบเลยก็ได้
ขออนุญาตปิดท้ายเป็นชุด petit four ของเรานะครับผม
Egg tart จากฝรั่งเศสสีแบบ ละมุนอะ
ตาลุกวาวนี่คือยังไง
เนี่ยดูดิให้ดูเนื้อข้างใน โอ้โห
เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มอธิบายจากตัวด้านนี้นะครับก็จะเป็น dark chocolate ครับตัวนี้เป็น coconut ครับตัวนี้เป็น lemon chocolate แล้วก็ตัวนี้เป็น tonka bean ครับเป็นถั่วจาก South America ครับรสชาติจะคล้ายๆกับวานิลาแล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นรส hazelnut ครับผม
Exclusive มากๆเราลองสักแบบ 2-3 ตัวแล้วกันเนาะเอาเลือกไม่ถูกเอา dark choc ก่อน เข้มข้น เอาไป coconut อันนี้หอมมะพร้าวหวานนิดๆนะครับ จบกันไปแล้วนะครับกับคอร์ส Alba White Truffle นะครับ ราคาหัวละ 12,500 ถ้ามอง value ที่ได้รับอะนะว่ามันก็คุ้มนะ คืออันดับแรกเลยเนี่ย เข้ามาเราได้ประสบการณ์ในการทานอาหารจริงๆอะก็คือพนักงานบริการดี แล้วก็อาหารอร่อย แล้วก็แบบวิวต่างๆเนี่ยคือมา enjoy ได้เลย มา relax ที่นี่นี่สองคือเรื่องของตัว White Truffle นะครับ คือปกติแล้วอะอย่างที่บอกคือมันแพงมากๆ แล้วทุกจานอะเขาก็เอา White Truffle เนี่ยมาอยู่ในเมนู คือคนที่ชอบ truffle ต้องมากินอะบอกเลย แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ White Truffle คืออร่อยที่สุดนะครับ เดือน 11 เดือน 12 แล้วคือหมดแล้วหมดเลย มัน rare จริงๆอะนะครับ คือถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่เชฟเขาหา White Truffle ไม่ได้เขาก็ไม่ได้เอามาทำ มันเป็นแบบวัตถุดิบชั้นเลิศนะครับ Presentation อย่างเงี้ยก็ดี
ถ้าให้มาใหม่ๆปะ
มา เราจะมากินเมนูธรรมดาของเลอนอมังดีนะครับ สมแล้วที่ได้รับมิชลิน 2 ดาว
ใช่ใช่
นะครับเนาะประทับใจไหมชอบอะไรขนมปังอีกอะขนมปังก็อร่อย
เออขนมปังก็อร่อยอร่อยหมดอ่ะเออ
อร่อยไปทุกอย่าง เอออร่อยทุกอย่าง ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
หลังจากที่ตัดต่อนะครับ ตัดวิดีโอเสร็จเนี่ยเขาก็บอกผมว่าพี่นัทเหตุผลที่ทรัฟเฟิลแพงเนี่ยมันมี 3 อย่าง แต่ว่านัทบอกไปแค่อย่างเดียวใช่ไหมเราลืมบอกอีก 2 อย่างนะครับ เราก็เลยอยากจะมาเพิ่ม detail ตรงนี้ก็เลยเก็บไว้ที่เป็นที่ end credit จริงๆแล้วอ่ะตัวเองอ่ะลืมบอกเองนะครับวันหลังก็จะแบบบอกไปเลยแล้วกันเนาะเพื่อกันลืมโอเคนะฮะอย่างแรกคือเรื่องของตัวทรัฟเฟิลอ่ะมันขึ้นใต้ดินใช่ไหมที่มันต้องใช้วิธีการดมในการหาเหตุผลที่2เนี่ยไอตัวทรัฟเฟิลอ่ะครับมันจะขึ้นเฉพาะพืชต้นไม้บางชนิด มันจะเป็นพวกแบบ hazel oak แล้วก็สนนะครับผมก็คือมันจะ rare มากๆ แล้วก็ถ้าเกิดความชื้นมันไม่ดี ความชื้นความหนาวอะไรเงี้ยมันไม่พอดีอย่างเงี้ยมันก็ไม่ขึ้น อันที่3 White Truffle เนี่ยมันมีเฉพาะช่วงฤดูหนาวนะครับก็คือ rare มากๆ ด้วย 3 เหตุผลนี้ก็คือเป็น เหตุผลหลักๆที่ทำให้ทรัฟเฟิลเนี่ยแพงนะครับผม